ไม่มีทบทวนไม่อะไร
นโยบายของท่านมัน ถ้าในเรื่องของราชการคือคำสั่งถูกไหมข้อสั่งการ
อืม
สมมุติว่าเอานายสั่งการอย่างนี้มาเราก็ต้องไป
หาทาง
หาความ สมมุติว่าเปิดเปิดประเทศเปิดประเทศปุ๊บ ถ้ามันมีคนติดเชื้อ
อ๋อมีแผนรองรับยังไง
ยาอยู่ยาเป็นยังไง
อืม
ว่าเตียงเป็นยังไงความพร้อมเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเกิดเรา จัดความพร้อมอย่างนี้ได้ครบอะไรครบเนี่ยมันก็ มันก็ สามารถที่จะ ไป ประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าสมมติเราเดินหน้าไปก็ ท้ายก็มีคนคอย ปิดปิดไว้ให้อะไรทำนองนี้นะ
แสดงว่าจะยังไม่ชะลอใช่ไหมคะแม้ว่าจะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่จากยะลากระจายไปทั่ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคำถามนี้ไม่เกี่ยวที่ผมมามา รายงานมาเสนอสิ่งที่ผม และท่านปลัดแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ นำ นโยบายท่านไปแล้วก็ไป วางแผนกันไปเตรียม การกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ นโยบายการเปิดประเทศของนายกเนี่ย มีความ เป็นไปได้ให้มากที่สุด
คือคือตอนนี้มีหลายฝ่ายอยากจะขอให้ชะลอไปก่อนนะคะเพราะมันเกิดคลัสเตอร์ที่ทางใต้ค่ะ
ก็ก็ต้องมานั่งฟัง ผู้ที่บอกว่าชะลอเขาก็ คงต้อง ให้ความเห็นต่างๆนะผ่านเข้าไปทางสบคใช่ไหมเราก็ต้องก็ต้องฟังว่าเหตุผลต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง
เห็นบอกว่าวันนี้ที่ประชุม
แต่วันนี้คือครมให้
ไม่
ครมมีการ
ความเห็นชอบไปแล้วใช่ไหมคะ
ผมผมผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ในเรื่องว่าท่านนายกบอกเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเราโอ้ยังไงก็ต้องเปิดให้ได้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มันต้องประเมินความเสี่ยงความคุ้มความไม่คุ้มทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบ เออให้ท่านนายกอยู่เฉยๆไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ไปรอให้โควิด ศูนย์สิ้นไปจนหมดก่อนแล้วค่อยเริ่มทำอะไรมันคงเป็นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะนี่เราก็ปิดมาตั้งสองสามเดือนแล้ว ทุกข์ใจ ไม่น้อยหรอกนะครับ
ค่ะ เหมือนกับเป้าหมายวัคซีนใช่ไหมคะที่เราตั้งไว้ว่ายังไงก็จะมีการกระจายให้ทั่วถึงใช่ไหมคะ
ที่
เป้าหมายวัคซีนนะ
วัคซีนต้องกระจายให้ทั่วถึงอยู่แล้วเพราะวัคซีนมันวัคซีน for all วัคซีนสำหรับคนทุกคน
แต่ทำไมแต่ทำไมมาเกิดดราม่าอย่างเช่นล่าสุดที่สมุทรสาครทำไมมีดราม่าแบบนั้น
ก็ผมก็ต้องบอกแล้วถ้าถ้า ผู้สื่อข่าวใช้คำว่าดราม่า ก็ดราม่ามันก็คือดราม่า คนที่คนที่
แล้วข้อเท็จจริงมันคือยังไงคะ
เอ้าก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว วัคซีนก็ส่งไปตาม สูตร การ
สบค
กระจายนะครับตกลงเป็นข้อตกลงระหว่างสบค หน่วยงานแล้วก็ กรมควบคุมโรคนะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามระบบของมันหมด แล้วก็ การฉีดวัคซีนก็เห็นนะก็ฉีดได้ วันละสามแสนน่ะ นะ ก็ประสิทธิภาพการฉีดฉีดวัคซีนก็มีนะครับ วัคซีนเนี่ยตอนนี้ก็ ส่งทุกอาทิตย์ ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยพอมันมีสายพันธุ์ อินเดียก็มีพวก บรรดานักวิชาการอาจารย์แพทย์ทั้งหลายที่เขาดูแลเรื่องของนโยบายวัคซีนอยู่เขาก็ต้องเขาก็มาดูว่าควรจะมี booster ไหม ควรจะมีการฉีดผสมกันไหมอะไรเขาก็ศึกษาอยู่ตรงนี้เป็นต้นเราก็ต้องมีความพร้อมในการจัดซื้อจัดหาให้มาให้ทันเวลาแล้วก็ให้เพียงพอกับประชาชน
ค่ะ เห็นมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของราคาวัคซีนนะคะ บอกว่าทำไมถึงได้จัดซื้อซีโนแวคได้แพงกว่าแอสตราเซเนกาตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ซื้อซีโนแวคเนี่ย นะ วัคซีนที่พร้อมที่จะส่งเนี่ยทุกเดือนมาตั้งแต่ มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับซีโนแวคที่เราสั่งตั้งแต่เดือนธันวานะ เริ่มส่งต้นมีนาเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทุกวันนี้เขาส่งให้เราอยู่ก็เพราะเราเป็นลูกค้าที่ดีเราซื้อของเขานะครับซื้อ โดยซื้อโดยตรงไม่ผ่านใครเลยแล้วก็เป็นวัคซีนที่เขาสามารถกัน รายการผลิต นะครับให้ให้กับประเทศไทย นะครับถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ซื้อเขาตอนนี้ก็ เนี่ยอย่าง ของไฟเซอร์เนี่ยเซ็นสัญญาไปเนี่ย ตอนแรกก็บอก คิว สาม พอเซ็นสัญญาเสร็จก็บอกเป็น คิว สี่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแล้วเรารอถึง คิว สี่ ไหวไหมล่ะ สถานการณ์การระบาดขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างน้อยวัคซีนเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีวัคซีนไหนในโลกนี้ที่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ ป้องกันการ เป็นอาการหนักกับป้องกันการเสียชีวิตเนี่ย นะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังไงทางรัฐบาลก็ ก็มีความตั้งใจที่จะฉีดให้กับ คนทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้อยู่แล้วนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจัดหาวัคซีนให้มานะครับ
ก็ลองมีมีนักวิชาการที่อยากให้
แสดงว่าการ
ตอน
อธิบายให้ได้ว่าทำไมแอส
ตอน
ทำไมซิโนแวคถึงได้แพงกว่า
แอสตราเขาทำ ผลิตนะเขาตอนที่เขามาขายเขาก็บอกเลยว่า เขาใช้นโยบาย ซี เอส อาร์ No Profit No Loss นะครับอันนั้นคือแล้วก็มาผลิตอยู่ในประเทศ ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ต้องถูกลงแน่นอนนะ แล้ววัคซีนทั่วไปเนี่ย นะครับที่ซื้ออยู่ก็ซื้อตามราคาตลาดไม่ได้ซื้อแพงกว่าคนอื่นไปดูเถอะเขาขายประเทศไทย เท่านี้แล้วเขาขายขายขายที่อื่นถูกกว่านี้ห้าเท่าเหมือนที่ กล่าวหากันมาหรือเปล่า นะยี่ห้ออื่นๆต้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เรามีความจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า นะถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้ เราก็ต้องซื้อทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ระเบียบอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้ซื้อผ่านคนกลางใครที่ไหน นะครับซื้อนี่สถานทูตก็รู้รัฐบาลก็รู้รัฐบาล ของต้นทางในกรณีของซิโนแวครัฐบาลของประเทศจีนเนี่ยก็ต้อง เอ่อ อนุมัติการส่งออกทุกครั้งด้วยทุกอย่างมันมันมันเป็น เป็นไปตามขั้นตอนที่ ไม่มีใครทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ
แสดงว่าราคามาจากทางบริษัทเขาเป็นคนกำหนดเองใช่ไหมคะ
เอ้า
เหมือนเขาขายของแพงกว่าเอง
ผู้ขายก็ต้องกำหนดสิผู้ซื้อกำหนดได้ก็ก็ก็ดีสิมันมันมันไม่ใช่นี่ใช่ไหม ตอนแรกเขาเพิ่ม ตอนแรกที่ที่ที่เสนอมาเนี่ยไม่ใช่ราคานี้ด้วยต่อแล้วต่ออีกต่อจนต่อแม้กระทั่งขอให้รวมค่าเฟรทค่าเรือค่าขนส่งด้วย นะมันก็มีการต่อรองมาโดยตลอด นะครับ ปัญหาคือจะจะเอาหรือไม่จะเอาหรือเปล่าล่ะ ตอนนี้เราต้องใช้อ่ะ ผมว่าต่อให้เขา จะขาย สามสิบเหรียญตอนนี้เราซื้อสิบห้าเหรียญต่อโดสนะถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยสามสิบเหรียญต่อโดสเผลอๆจะต้องซื้อเลยเขาเขาก็ไม่ได้เพิ่มราคานะครับเขาทุกคน เขาก็พยายามที่จะจะ มองว่านี่เป็นเรื่องความจำเป็นของของ ของโลกเขาก็ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบในเรื่องของ เชิงพาณิชย์ มันมากมายนะครับ
ถ้าเข็มสามต้อง boost สำหรับคนที่ฉีดซิโนแวคนี่มันจะต้องเริ่มตอนประมาณเท่าไหร่
ไงตรงนั้นต้องเป็นเรื่องวิชาการอ่ะ ผมผมทำ ทุกอย่างเนี่ยนะครับเราเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับการใช้วัคซีนยี่ห้อใดก็ตาม จะใช้เท่าไหร่ใช้ยังไงผสมไหมหรือไม่ผสมเนี่ย มีคณะกรรมการ วิชาการทางการแพทย์เนี่ย เป็นคน บอกรัฐมนตรีก็ทำตามคำแนะนำนะครับทำให้มันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวไปพบท่านนายกก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ ท่านปลัด